สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับมาให้อาหารสองท้องครับเสาร์นี้ ฮ้องแต่เช้าครับ ฮ้องเอิ้นตั้งแต่หกโมงพี่น้อง แต่ว่ามันหยามนะครับพี่น้องให้แต่เช้าหลายมันก็หยามครับฮอดเวลามันก็สิฮ้องนะครับ ฮ้องแล้วมันก็รบกวนเวลานอนเขา จักสิฮ้องหยังไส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 แสะ หือ ให้อาหารเพิ่นครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันที่สิบห้าแล้วเนาะพี่น้องที่ ตูลูเพิ่นไปแล้วบ่ทันกลับมานะครับ เช้าวันที่สิบห้านะครับแต่ว่าเรามี ไอ้ ร่องรอยก็คือว่าเถียงอยู่พูนพี่น้องพูน แนมบ่เห็นครับมันบังต้นไม้ ได้ยินเพิ่นว่าเลี้ยงงูไอ้เลี้ยงแมวอยู่นะครับ เดี๋ยวสิไปนำครับพี่น้อง เบิ่ง ธรรมชาติสรรสร้างครับ ลมครับ เบิ่งมันพัดเมฆครับพี่น้อง เป็นห้อยครับ เป็นก้อนเมฆ แล้วบัดนี้มามีไอ้ คลอง เรียกว่าคลองน้ำครับ เบิ่งครับ เหมือนมีพลังงานบางอย่างนะครับ ที่เฮ็ดให้เมฆแบ่งออกเป็นสองซีกนะครับ <laughs> เป็นร่องเหมือนกับเป็นร่องลมอะครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ เออ ธรรมชาติสรรสร้างครับ เดี๋ยวพามาอัปเดตครับเช้ามื้อนี้ครับ ว่ามื้อวาน เจ๊จำปีเพิ่นเฮ็ดอิหยังไว้แหน่นะครับเพิ่นเฮ็ดไว้ส่ำใดนะครับ หลังจากที่รถปูนคันนั้นมา ปูนคันนั้น ใส่ไปแล้วได้ส่ำใดนะครับ นี่ครับพี่น้อง เทรอเสาไว้หกต้นนะครับ แล้วก็รอเทพื้นไว้ครับนี่ นี่น่าจะเป็นห้อย เอ้า มันคือมีเล็บนำ หึ ห้อยเมียพี่โดหรือห้อยพี่โดดอกนี่พี่น้อง นี่ เมื่อคืนแล้วนี่เพราะว่า เขาเทเมื่อวานยามมื้อแลงนะครับ พอแต่ปูนมันหมาดๆเขาใกล้สิแห้งนะครับเมื่อคืนนี้ มีรอย ตาประทับนะครับต้องได้ประทับตาครับกษัตริย์งานบ่เสร็จครับพี่น้อง จังใดก็ต้องมีตาประทับลายเซ็นของโดไว้ก่อนนะครับ นี่ จังใดต้องมีลายเซ็นเพิ่นครับกษัตริย์งานบ่แล้วครับ ผู้จัดการครับต้องตรวจงานทุกพื้นที่นะครับ นี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง อันนี้คือเพิ่นมาตรวจความหนาของพื้นนะครับ ที่เทไว้ว่าพื้นมันหนาส่ำใดนะครับ โดเพิ่นมาตรวจวัดความหนาของพื้นนะครับ ความแข็งของปูนว่าได้มาตรฐานหรือบ่นะครับ <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง เช้านี้เป็นเช้าอีกเช้าหนึ่งครับที่บ่มีแดดแล้วก็ร้อนอีหลีอีหลอครับร้อนกระดอกกระเดี้ยนะครับ เป็นหยังจั่งค่อยว่าร้อนว่าติ เพราะว่าอากาศแบบนี้คนส่วนใหญ่เพิ่นสิไปนั่งอยู่ในกองไฟครับ ข้างๆกองไฟนะครับ นั่งผิงไฟอะนะครับ ผิงไปผิงมาก็ร้อนนะครับ หน้าแข้งก็สิแตกเข้าบาดนี้ ถูกไฟลวกนะครับ มันก็สิแตก มันก็สิเป็นลาย แตกเขิบนะครับพี่น้อง มือพวกนี้ก็สิร้อน แล้วก็สิเอามาบายหู เอามาลูบแก้มเจ้าของนะครับ <laughs> แต่ยืนถ่ายอยู่นี่นี่เย็นจ่อยๆครับพี่น้อง โอ้ย ตอนนี้ทีมงานเจ๊จำปีกำลังเดินทางมาครับ มาเผชิญกับลมหนาวอีกหนึ่งวันนะครับ พี่น้องเบิ่งเมฆเนี่ย แดดอยู่พุ่นเลยได้ครับ แต่ว่ามันเมฆมันบังนะครับ แต่ว่าตอนเที่ยงน่าจะน่าจะมีแดดครับ เพราะว่าเมฆส่วนนี้หายครับ เมฆบ่มีครับด้านบน มีเมฆก้อนนี่แหละครับ แล้วมันก็เริ่มขยับ ขยับไปทางพุ่นเรื่อยๆนะครับ ไหลไปทางพุ่นนะครับ จักหน่อยมันก็สิหมดเมฆครับ หมดเมฆบ่มีเมฆบังแดดนะครับ นี่ นี่ครับ มื้อนี้เพิ่นมาเพิ่นก็สิมาแกะแบบนะครับ พี่น้อง แล้วก็เตรียมก่อครับ ก่อแล้วก็หลังคานะครับ แล้วก็เตรียมปูกระเบื้องนะครับ พี่น้อง โอ้ จวดจาดฟาดเบิ่มครับ ขุดหลุมบัดนี้ขุดวางท่อครับ วางท่อระบายน้ำ วางท่อซึมนะครับ ทีมงานคุณภาพอีกแล้วครับท่าน ปาด รถเผินภายในมีแต่เครื่องเสียงครับพี่น้อง สมพอดอกเปิดมาแต่ละเทื่อโดได้ลองนำ ทีมงานคุณภาพ ปาด กินฮอดน้ำแข็งบาดนี้ คักบ่พี่น้อง โอ้ย หลงสั่งน้ำ น้ำถังหมด เดี๋ยวโทรสั่งน้ำเพิ่นครับ ให้เพิ่นเอาน้ำถังมาส่งนะครับพี่น้อง น้ำถังเราหมดนะครับ นี่แหละครับ กะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่จะมาร่วมงานวันที่สิบสองนะครับ ตอนนี้คือมาชมอาณาจักรบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ เวลาเราจะกิน ข้าวจะอาบน้ำจะพัก ผ่อนนอนหลับจั่งซี้ก็คือทางวัด เพิ่นได้จัดเตรียมสถานที่จัดได้ได้จัดเตรียมครัว การเฮ็ดอาหารการหุงหาอาหารต่างๆคือทางวัดเพิ่นจัดเตรียมไว้ให้แล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้ามาหลาย ทางบ้านน้องก็คือจะรับบ่ไหวนะครับ ก็ต้องไปอยู่ วัดนะครับมี ทางกรรมการวัดทาง ไอ้ ปู่ปู่ย่าย่านี่แหละครับที่เพิ่นสิซอย ต้อนรับซอย support พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่จะมาร่วมงานวันที่สิบสองนะครับพี่น้องมีห้องน้ำ รวมสิบห้องครับอยู่วัดนะครับอาบน้ำมีครบครันครับโรงเรียนกับพร้อมให้การ ต้อนรับนะครับเพราะว่าวัดกับโรงเรียนอยู่ติดกันนะครับพี่น้องแล้วก็ หม้องจอดรถ หม้องนอนมีให้นะครับ อยู่ที่วัดนะครับพี่น้องถ้ามาเยี่ยมมาชมบ้านน้องก็ อยู่นี่ก็จะเป็นเหมือนกันกับว่า เป็นสถานที่ชั่วคราวนะครับเป็นที่พักชั่วคราวให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับสำหรับผู้ใดที่จะมากางเต็นท์รอบๆบ้านน้องนำทงไฮ่ทงนาจังซี่ก็ มีครับก็ได้กางเต็นท์ได้นะครับ ห้องน้ำกันนี่แหละครับสองห้องนี่แหละไว้คอยต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่จะมาร่วมงานนะครับ ส่วน ไอ้คนที่สอบถามว่า บ่าวอีสานเพิ่นคือบ่กลับบ้านก็คือว่าทาง พ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็ทางทีมงานให้เพิ่นอยู่ซอยงานนะครับพี่น้อง เพิ่นจะกลับแต่ดนแล้วล่ะครับแต่ว่างานวันที่สิบสองเนี่ย ต้องมีคนช่วย หนึ่งล่ะครับเช็ค การโอนเงินซื้อบัตรแข็งสองล่ะครับเตรียมแพ็คส่งบัตรนะครับ แล้วก็การเตรียมงานคอยต้อนรับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ครับ ก็เลยว่าให้บ่าวอีสานอยู่ซอยนะครับ แล้วก็ซอยเฮ็ดมาลัยซอยแกะมาลัยหลายอย่างครับ ซึ่งบ่าวอีสานเพิ่นอยู่ซอยนี่คือว่าเพิ่น ช่วยแบบ บ่มีค่าแรงนะครับพี่น้อง การทำมาลัยเนี่ยคือร้อยละสิบนะครับแต่ว่าบ่าวอีสานคือทำด้วยใจครับไม่มีค่าแรงนะครับอยู่กินของเพิ่นก็ใส่เงินเจ้าของเลยครับพี่น้อง เพิ่นก็ไปหาซื้อนั่นซื้อนี่มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของเพิ่นนะครับอยากกินหยังเพิ่นก็กินนะครับที่สำคัญคือตอนนี้เฮาหาเสื้อกันหนาวให้เพิ่นใส่บ่ได้นะครับเพราะว่าบ่มีใส่นะครับพี่น้อง อ่ะก็ได้ผ้าห่มนี่แหละครับตุ่มเอาครับ ก็อย่าว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะการอยู่การไปของแต่ละคนมีเหตุผลของมันนะครับเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็ต้องมีเหตุผลของเพิ่นนะครับเฮาก็คอยสนับสนุนกันเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับคอยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปตามหาตูหลูครับ สวัสดีครับ